โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านนาเวียง หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าผา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะคา ข้อมูลหมู่บ้านและการเกษตร บ้านนาเวียงตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าผา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ห่างจากตัวอำเภอเกาะคาไปทางทิศตะวันตก สอง กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดลำปางไปทางทิศเหนือประมาณ สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ พื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งร้อยหกสิบแปด ไร่ ประชากรแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด ห้าร้อยสิบสาม คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยสามสิบแปด คน และหญิง สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทราย แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ แม่น้ำวัง แม่น้ำแม่ยาว แม่น้ำแม่ฮ่อง และหนองป่าปูน สินค้าทางการเกษตรที่สำคัญคือข้าวและพืชผัก มีแหล่งตลาดรองรับสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ตลาดและร้านค้าชุมชน พลูคาว เป็นพืชสมุนไพรท้องถิ่นที่เกษตรกรบ้านนาเวียงนิยมนำมาปลูก เนื่องจากสามารถปลูกง่ายและมีสรรพคุณทางยา มีกลิ่นเฉพาะ คนในท้องถิ่นนิยมนำมาบริโภคสด ตากแห้ง และสกัดเป็นน้ำสมุนไพร ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ขับสารพิษ ลดความดันโลหิต และบำรุงระบบทางเดินหายใจ การวิเคราะห์คัดเลือกหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะคา ได้จัดประชาคมเพื่อหาความต้องการโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอเกาะคา โดยมีตัวแทนประกอบด้วย ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงประธานและสมาชิกวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตและแปรรูปสินค้าทางการเกษตรแบบ ซี เอส อาร์ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา จุดแข็ง จุดอ่อน และอุปสรรคของชุมชน โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ได้กำหนดเป็นกลยุทธ์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา การขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะคา ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูง บ้านนาเวียง โดยบูรณาการร่วมกับโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศในระบบการผลิตพืชอินทรีย์ และการจัดอบรมการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา การติดตามผลการดำเนินงาน การติดตามผลการดำเนินงาน หมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูง จากสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะคา และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ได้ให้คำแนะนำในการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรหมู่บ้าน และการจัดทำโครงการ ตลอดจนแนวทางการพัฒนาหมู่บ้านบ้านนาเวียง โดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตและแปรรูปสินค้าทางการเกษตรแบบ ซี เอส อาร์ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน เริ่มจากการเพิ่มพื้นที่ปลูก และพัฒนาการแปรรูปพลูคาวให้เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แผนงานโครงการ โครงการด้านการเกษตรตามความต้องการของบ้านนาเวียง มีหนึ่งโครงการ ได้แก่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตและแปรรูปบ้านนาเวียง ประกอบด้วย หก กิจกรรม คือ หนึ่ง กิจกรรมการอบรมศึกษาดูงานจากแปลงต้นแบบ สอง การคัดเลือกสายพันธุ์และพัฒนาการผลิตให้เหมาะกับการนำไปแปรรูป สาม พัฒนาแปลงให้ได้การรับรองตามมาตรฐาน จี เอ พี สี่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพลูคาว ห้า ขอรับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการแปรรูป และ หก การเชื่อมโยงการตลาดพร้อมกับการจับคู่ธุรกิจ เป้าหมายและผลที่คาดว่าจะได้รับ การดำเนินโครงการที่เกิดขึ้นจากความต้องการของหมู่บ้าน เพื่อให้ได้สายพันธุ์พลูคาวที่เหมาะสม มีผลผลิตเพิ่มขึ้น สามารถพัฒนาความรู้ด้านการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพลูคาว ตลอดจนมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพของเกษตรกร และยกระดับคุณภาพของพลูคาว